หมูน้อยพาแซ่บสวัสดีค่ะ หมูน้อยพาแซ่บเอาบรรยากาศบ้านๆมาฝากค่ะ บรรยากาศบ้านต่างจังหวัดอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ชะอมริมรั้วยอดอวบๆค่ะ ชะอมอวบๆสวยๆแบบนี้เอาไปทำอะไรกินดีนะ ออกยอดเต็มเลยค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ คุณพ่อกำลังขุดมันนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำขนมหวานค่ะ เคยกินกันหรือเปล่าคะมันแบบนี้ ที่บ้านต่างจังหวัดชอบปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้นานหัวก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขุดเอาหัวใหญ่ๆแล้ว หัวเล็กๆก็ฝังไว้เหมือนเดิมค่ะ จะได้มีกินต่อไปนะคะ อยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ของกินเยอะค่ะ ปลูกผักไว้กินเองค่ะ ฟักลูกใหญ่มากค่ะ ต่างจังหวัดทุกบ้านก็จะมีสวนแบบนี้นะคะ ปลูกผักไว้กินค่ะ เห็นฟักแล้วคิดเมนูไว้หลายเมนูเลยค่ะ บรรยากาศตะวันกำลังจะตกดินนะคะช่วงนี้ ขอกำลังใจให้หมูน้อยพาแซ่บทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ